ครับสวัสดีครับภาวิท รวมศิลป์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญหลวงปู่เอี่ยมที่หายากที่สุด ในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่2เหรียญนะฮะสองสามเหรียญ นะฮะสองสามเหรียญนะครับที่บอกว่า หายากสุดแล้วก็มีอยู่2-3เหรียญก็เพราะว่า คือขนาดนะฮะขนาดของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย นะฮะ จริงๆเนี่ยนะฮะแท้จริงๆเนี่ย นะฮะ จะเล็กนะฮะเล็กนะฮะเพราะว่ามวลสารโลหะในสมัยนั้นเนี่ยทองเหลืองเป็นเรื่องที่หายาก นะฮะยุคนั้นเขาก็จะใช้ถ้วย หม้อไหชามกะละมังฝาบาทโลหะต่างๆนะฮะ พวกเครื่องเรือนเงินสร้อยแหวนกำไลนาคอะไรต่างๆเนี่ย มาผสมผสานห่อกัน รู้ได้ยังไงดูได้จากสนิมแดงนะฮะถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยนะฮะ มันจะมีแค่สนิมเขียวนะฮะแต่ถ้ามีทองผสมนาคเงินผสมเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาของ สนิมแดงเห็นไหมสนิมแดงขึ้นมา เห็นไหมฮะ เห็นไหม ด้วยอายุไขด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ นะ อันนี้คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขา แขวนอยู่นะฮะ นะ ไปได้มาที่อยุธยานะครับ ได้มาที่อยุธยาเจ้าของเดิมแขวนใช้อยู่ ก็ถามว่ารู้ไหมหลวงพ่ออะไรเขาก็บอกไม่รู้ <laughs> นะฮะ ก็บอกเขา นะครับ แล้วก็ให้ คนในชุมชนช่วยไปคุยเจรจานะครับแล้วก็ได้มา เมื่อหลายสิบปีก่อนนะ20 ปีก่อนนะฮะ ได้มาที่อยุธยาผักไห่ นะฮะสมัยนั้นยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นโรงงานไปหมดแล้ว นะฮะดู นะฮะตาท่านจะดุเห็นไหม เห็นไหมสนิมแดง แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหลวงปู่เอี่ยมก็คือเห็นไหมฮะโลหะที่มาผสมเนี่ยไม่ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะแล้วเวลาปั๊มเห็นไหมฮะเหรียญจะแตกกลางนะฮะเหรียญจะมี เรื่องของการแตกระหว่างกลางนะฮะ ดูความเก่า อยู่ด้านหลัง นะฮะ เหรียญจะเก่า นะฮะเสร็จแล้ว มันก็จะต่างจากที่เซียนเล่นนะ เซียนเล่น นะฮะดูความเก่า เห็นไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาอีกเหรียญหนึ่งนะฮะต้องไปขอยืมผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะ คนรู้จักกันนะฮะ เอามาให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะฮะสวยมากเลยอันนั้นเขา นะฮะ เรียกว่าสวยมากเลยเขาหวงมากนะฮะ เดี๋ยว นะเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมนะฮะอันนี้ชมอันนี้ไปก่อน เห็นไหมฮะ ดูความเก่า นะ สมัยนั้นเนี่ยเหรียญเนี่ยได้ปุ๊บเนี่ยเขาใช้เลยนะเขาถือว่าเหมือนได้เงินได้ทองได้ของศักดิ์สิทธิ์ นะฮะเห็นไหมฮะดูความเก่า เนี่ยเหรียญหลวงปู่เอี่ยม7 ล้านก็ซื้อไม่ได้นะ นะ นะซื้อได้3 ล้านนะฮะ นะ นะ ดูความเก่า เหรียญเดียวนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่รู้ๆนะมีอยู่3 เหรียญนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับข้าหบดีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ หวงมากนะเราก็ไม่ยอมมาออกมาด้วยนะ เมื่อก่อนมันมีกรณีข้อถกเถียงกันของเซียนใหญ่2 ท่านนะฮะเซียนล่างเซียนบน2 ท่านนะ ก็อยากจะนำเสนอเหมือนกันนะแต่ว่า นั่งบนภูดูเสือกัดกันดีกว่า <laughs> นะ นะสมบูรณ์แบบนะฮะจะหา สวยๆมันไม่มีแล้วนะครับ นะฮะเราจึงไปเล่นนิยมตามเซียนไง นะทั้งหลวงปู่กันหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาออกมานะฮะเกลียดไปทะเลาะเขาให้เขาเล่นกันไป นะฮะ พอยุคต่อไปมันจะเป็นยุควิทยาศาสตร์นะเครื่องมันจะสามารถตรวจโลหะได้ นะมันไม่ต้องตรวจหรอกครับเพราะเก่าเนี่ยด้วยอายุไขเก่าเนี่ยก็จะรู้เลยเนี่ยเห็นไหม ด้วยอายุไข นะเห็นไหมดูความเนียน นะฮะ ดูที่ขอบเลยนะ ดูเห็นไหม นะฮะ คือ นะดูความเก่าแล้วเหรียญเนี่ยพอโลหะเนี่ย นะฮะมันไม่ได้มาตรฐานนะฮะ มีการผสมเงินทองหน้า ถ้วยชามหม้อไหกะละมังอะไร ใส่ผสมมั่วไปหมดนะฮะจะเห็นได้จากสนิมแดงเสร็จแล้วเนี่ย การยืดหดตัวก็จะ ไม่เหมือนทองเหลืองทองเหลืองจะแข็ง เสร็จแล้วเหรียญสมัยนั้นต่างๆเนี่ย ถ้าเป็น100 ปีเนี่ย มันจะมีการย่อยสลายภายในแล้วก็จะหดตัวเล็กถ้าเอาไปเทียบกับเหรียญที่เซียนโชว์เซียนให้เล่นกันเนี่ยมันจะต่างกันเลย นะมันจะต่างกันเลย นะ ความเก่าเห็นไหม วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสนิมแดงนะฮะเอาเป็นว่าเราได้เรียนรู้เรื่องของสนิมแดงเดี๋ยวเรา จะเอาเรื่องสนิมแดงมาพูดเพราะว่า โลหะในการสร้างวัตถุมงคลนั้นเนี่ยนะฮะ เขาจะใช้ ความหลากหลายของเนื้อโลหะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูได้จากปฏิกิริยาของสนิมแดงใช่ไหม สนิมนะฮะ นะครับ ความเรียบตึงนะฮะความตึงของผิวนะฮะตึง นะพวกนี้ถ้าเป็นน้ำยาเนี่ยมันจะง่ายๆนะเอาสำลีปัดเอาไดร์เป่าผมนะครับเป่าแล้วเสร็จแล้วก็เอาสำลีปัดมันจะหนืดๆนะหนืดๆถ้ามันเกิดขึ้นจากฝีมือนะฮะใช้น้ำยาเคลือบอะไรเนี่ย แต่ถ้าเป็นการเก่าแบบธรรมชาติจริงสำลีก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมือจับก็จะลื่นมือง่ายง่ายๆนะ บางคนเขาก็แก้โดยการทำเป็นล้างพระนะฮะล้างพระเนี่ยพระใหม่ทั้งนั้นแหละที่ล้างพระเนี่ยนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ